สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์สายชลนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ บิ๊ก C อ่อนนุชนะคะ วันนี้เราพาน้อง Celerio น้องเล็กของเราออกมาเที่ยวห้างกันนะคะ Celerio ตัวนี้นะคะ ราคา 451,000 บวกสีขาว 3,000 บาท เป็นราคา 454,000 บาท ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เริ่มต้นดาวที่ 9,999 บาท ดาว 9,999 บาท หรือจะเลือกผ่อน 4,000 กว่าบาทก็ได้นะคะ แต่เงื่อนไขเราก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูว่าเราพาน้องอะไรมาเที่ยวห้างกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ Celerio ตัวท็อปนะคะ จะเป็นสีขาว ล้อเขาจะเป็นล้อแม็กเนาะ เป็นล้อแม็กเลย ล้อแม็กตัวนี้ขอบ 14 นะคะ เป็นยางบริดจสโตนค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลย รถคันนี้ผ่อนถูกนะคะ ไม่เป็นภาระ สามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้ เงินเดือน 12,000 ก็สามารถผ่อนได้อย่างสบายๆเลยสำหรับรถ Celerio GX มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม นี่เลยพี่ใหญ่ของเรานะคะ Ertiga Hybrid GX คันนี้สีขาวมุกนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 765,000 บาท 765,000 บาท ราคาพิเศษมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่า บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็สามารถ จับจองรุ่นนี้ได้เลย พิเศษ ชุดแต่งรอบคัน เบาะหนังแถมให้ไปแบบเต็มๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ถ้าหากว่าลูกค้าทำงานประเภทนี้ก็สามารถ ใช้บัตรพนักงานหรือบัตรราชการมาแนบให้เราก็ได้สิทธิพิเศษไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เริ่มต้นดาวที่ 5% ได้เลยนะคะ ราคานี้เน็ตๆลงแล้ว ด้วยว่า Ertiga คันนี้นะคะ เป็นระบบไฮบริดค่ะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 17.9 กิโลลิตรนั่นเองนะคะ ถ้าหากขับขี่นอกเมืองจะอยู่ที่ 19.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เรามาท้าพิสูจน์กันเลยว่า Ertiga Hybrid ประหยัดจริงหรือไม่ ตัวนี้ ราคาถูกสุดๆ เรามาดูกันว่า ตัว GL ราคา 699,000 บาทนะคะ ตัว GX ราคา 765,000 บาท ราคานี้แบบถูกสุดๆสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะคะ ราคาดีที่สุดใน รถ segment เดียวกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพากันไปชมนะคะว่า ตัวเนี้ย พิเศษอะไรยังไงบ้างนะคะ คันนี้ ด้วยการขับขี่ของเขา เราจะใช้ 2 ระบบคือระบบไฮบริดและ ระบบน้ำมัน เขาจึงประหยัด แอร์เย็น ค่า maintenance ถูกสุดๆสำหรับรถใน segment เดียวกันนะคะ ราคาก็ไม่ได้ แพงอะไรมากจับต้องได้ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจอยากจะ ได้ Ertiga Hybrid ตัวนี้ สามารถโทรมาที่ 089-529-5600 นะคะ หรือ add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ Ertiga Hybrid ตัว GX ราคา 765,000 บาท ตัว GL ราคา 699,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ